ต่อไป ก่อนฟังธรรมขอนิมนต์ท่านอาจารย์บุญทัน อจกาโมได้แนะนำสมาธินั่งกรรมฐาน เจริญกสมาธิ
วันนี้หลวงพ่อ ขอโอกาสคณะสงฆ์เนาะ ลูกศิษย์หลายๆท่านหลายๆคนได้มาร่วมคณะสงฆ์ทั้งหมด เราเจริญสุขชาวพุทธทุกๆคน วันวันนี้หลวงพ่อคงไม่เทศมากแล้วก็อีกอย่างก็คง สมาทานพอเป็นรูปแบบแล้วก็ จะให้นั่งสมาธิไปจนกระทั่ง สิ้นสุดโครงการนะเนาะ เขาว่าสิ้นสุดโครงการเหมือนกับมันนานเนาะจริงๆไม่นานหรอกหมายถึงว่าจะนั่งสมาธิไปตลอด ขณะที่ฟังธรรมตอนเนาะ แต่สมาทานนะรักษารูปแบบเอาไว้ พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อุกาสาโอกาสา
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสมาทานเอา
ขอสมาทานเอา
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอคณิกสมาธิ
ขออนิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้นมี
จงบังเกิดขึ้นมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งสติ
จะตั้งสติ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ที่รูปนามปัจจุบัน
ที่รูปนามปัจจุบัน
เพื่อเห็นรูปนาม
เพื่อให้เห็นรูปนาม
เป็นอนิจจัง
เป็นอนิจจัง
เป็นทุกขัง
เป็นทุกขัง
เป็นอนัตตา
เป็นอนัตตา
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อเห็นแจ้ง
เพื่อให้เห็นแจ้ง
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
ต่อไปก็คงให้ จุดเทียนส่องธรรมอาราธนาธรรมนะ พอที่นั่งอยู่ก็นั่งสมาธิเนาะนั่งสมาธิ นั่งสมาธิกัน ดูอารมณ์ดูความคิดของตัวเอง รู้เท่าทันความคิดเท่านั้นนะ จะได้จะได้ได้ประโยชน์ จากการที่เราเกิดมามาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นผู้เป็นคนอย่างนี้เป็นต้น วันวันนี้หลวงพ่อบอกแล้วหลวงพ่อเทศไม่มากแต่หลวงพ่อคงเน้นได้นำไปประพฤติปฏิบัติได้ ฟังพระฟังพระวัดป่าพูดนี่คงฟังก็ง่ายอยู่นะแต่ไม่ถึงว่า ปฏิบัติไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ รู้แล้วนำไปปฏิบัติ จนกระทั่งจะได้ผลจากการปฏิบัติ มันก็เอ่ยถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่ตนทั้งหลาย เวลาตอนนั้นมีตำแหน่งมีหน้าที่มียศมีเกียรติ ที่สุดของมันถอดหัวโขนออกมาแล้ว อย่างคุณพ่อสุภกิจก็ดีคุณพ่อไมตรีก็ดีทุกทุกคน มีลาภมียศอยู่แต่ก่อนเขาถอดหัวโขนออกแต่ตอนนี้สมควรที่มานั่งยกย่องไม่หลายๆคน ทางคณะที่ไหวเสียงก็เช่นกัน หลวงพ่อว่า น่าชื่นชมนะอุทิศตนประโยชน์ ทำประโยชน์เพื่อสังคม ถ้าไม่เสียสละไม่ได้ทำเนาะอย่างนี้เป็นต้นอ้าวจุดเทียนสองธรรมซะ